ต่อไปนะครับ ฟังจากน้องเหมยนะครับ ที่มาช่วยวันนี้นะครับ เอาแม่ให้กับนาค
ทดสอบ พอได้ฟัง ฟังเครื่องไฟ ตื้นตันใจเสียงเครื่องไฟใกล้บ้าน อย่างประเพณีวันนี้ฤกษ์ดีมีงาน ทุกคนคงเบิกบาน หรรษา วันเขามีบวชนาค ได้ลูกรักเข้าบรรพชา วาสนานำรง มีลูกชายได้เวลา เกิดมาอายุอานามยามต้องบวชแผ่บุญ วางฐานลงทุนบุญครอง แม่ใจยังใฝ่ปอง มองวันนั้น วันลูกชายได้บวช สวดคาถาสมาทาน ให้แตกฉานทันคน คอยแม่คอยคอยอุ้มไตร เข้าใจเสียงไว้พอทศพล ร้องและขอบคุณค่ะให้รู้กองทุน บุญคน แม่คือเป็นหนึ่งคน ทนอุ้มท้องทรพีให้ต่อและดีนอกลั่นกรองหมอพงร้องฉลองงาน เงินแม่มี ไม่ มากมาย แต่มั่นใจ ต้องไม่อายเพื่อนบ้าน เครื่องแห่เตรวงหมอขวัญยังคง กังวาน ทุกคน คงเบิกบาน งานห่มเหลืองมีลูกชายได้หน้า ปรารถนามาเนืองได้ก็พาเหลืองไปเมืองวิมาน ขอบคุณในรางวัลน้ำใจที่มอบให้ด้วยแล้วกันนะคะ
อ่ะนอนไปเรื่อยๆนาคนอนไปเรื่อยๆ นาค ลุกขึ้นจากตักแม่แล้วก็กราบ3 ครั้ง แล้วก็หันหน้าไปทางใบสี แล้วจึงได้ไปหารือพี่ปานาอาปู่ย่าตายายพร้อมกันทั้งหลายแล้ว จึงได้ไปหาเสื้อศาสตร์มาลาดบูหาครูผู้รู้ มาเย็บบายสี อธิษฐานจิตจากทิศต่างๆขึ้นบายสีแล้วให้ลั่นคองขึ้น3 ทีใครเสียงดีๆให้โหด้วยช่วยอวย ชัย
โฮ้ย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  โฮ้ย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  โฮ้ย โฮ้ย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  พรุ่งนี้จะบวชแล้วนะ ต้องขอลากันก่อนลาไปห่มจีวรไกลกันก่อน3 เดือนพรุ่งนี้ต้องห่างเคหา ต้องขอลาเพื่อนเพื่อน ลามอนข้างห่างเลือน จากแก้มใสใกล้แฟน ถึงคราวต้องจากนงคลานแต่นั้นไม่นานมากเลยเนื้อแน่น ถึงวันละพอนาจากแฟนขอบวชแทนพระคุณมารดา พรุ่งนี้ต้องบวชเป็นสงฆ์ให้น้องจงจำว่า คอยให้ได้การดา ออกพรรษาเจอกัน พรุ่งนี้จะบวชแล้วนะ ต้องขอลากันก่อนลาไปห่มจีวรไกลกันก่อน3 เดือนพรุ่งนี้ต้องห่างเคหา ต้องขอลาเพื่อนเพื่อน ลามนข้างห่างเลือนจากแก้มใสใกล้แฟน ถึงคราวต้องจากนงคลานแต่นั้นไม่นานมากเลยเนื้อนั้น ถึงวันละพอนาจากแฟนขอบวชแทนพระคุณมารดา พรุ่งนี้ต้องบวชเป็นสงฆ์ ให้น้องจงจำว่า คอยให้ได้การดา ออกพรรษาเจอกัน
โอ้ วันนี้เห็นนางฟ้าอย่างมาก นางฟ้าเอ่ยตอนแกะใบสีให้แกมารำอ้อมใบสีนี่เด้อ มารำอ้อมใบสีแล้วค่อยออกไปจบใบสีแล้วค่อยออกไปเดี๋ยวสาวแหล่เดี๋ยวจัดให้จ้ะเดี๋ยวจัดให้ ไม่เป็นไรดอกวันนี้สาวแหล่ก็มา <laughs> เคลียร์หนักเนี่ยไปหนักเนี่ยไปนิดหนักขยับเข้าไปนะ เอากระตาเองขยับเข้าไปได้นะ สีวระ มหาหุต เทวดาและมนุษย์เอกฤกษ์มี สมาน ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญบายสี ทั้งเก้าชั้น อุดมงามสมมุตินามในไตรเพศ ท่านที่สาปาโมกสังเกตเขาสุเมรุราชท้าวสหัมบดีพรหมท่านได้ประสิทธิ์ประสาทไว้ สำหรับมงคล การ ยังมีนายช่างผู้ชำนาญได้กระทำเป็นท่วงที กระทำด้วยตองตะนี เสียบไม้ตวัดแล้วจัดตั้งดูสำอางดังดวง แข็ง แกะลวดลายเลยกลายเป็นแหล่งฟังกระแส แกะบายสีหยิบเอาไม้สักมาถากเป็นเสาแกะเป็นดวงดาว อย่างดิบดีแกะเป็นชูชก เท่าถ้าชีตอนแกตีชาลีกันหา แกะมังกรเมื่อตอนคาบแก้ว ดูพราวแพรวคาบแก้วชูราแกะนางมยุรี สีโสภาแกะนางมยุราร่ำรวยสวยรู้แกะเทพนมแกะรมสีหน้าแกะเมขลาตามหลักผู้รู้แกะให้เนียนแนบ ตามแบบชั้นครู ที่ได้เรียนรู้มาตามตำราแกะน่าเป็นหง เหมราชยืนผงาด ดูสง่าแกะดอกอัญชัน กันนิกาแกะดอกชบาตอกสารพีแกะ พระรถ รูปงดงาม ออกตามนางเมรี แก่ชมยง องค์มัดสี จุงชาลี อุ้มกันหางแกะพระยานาคอาปากพ้น เป็นไฟฝน ทั่วท้องฟ้า แก่งพระราม ตามสีดาแก่เป็นพระยา นกยูงทองแก่งเครือวันให้พันรอบหลักแกะเป็นพระลักษณ์ เหาะลอยล่องแกะเป็นกระหนก ยกลายทองแล้วรอยกรองเป็นพวงมาลา แก่นกยาง ยายขอบจ้องจะจับปากสับปลาซา แกะเป็นนารี สีมาลาแกะเป็นนางฟ้า ยอดมารี แกะงอนไก่ เอาใส่ตามช่องมาลายร้อยคลองด้วยดอกราตรีเลดูสวยงามถูกตามบาลี ด้วยสวยดีแสงสีสุขสันแกะเป็นไก่ฟ้า พระยาลอเดินเคลียคลอ ชูคอคัน แก่งสำเร็จ เสร็จไม่นานทั้งเก้าชั้น งามเฉิดชายจัดแจงใส่เครื่องพระยาบวชตามช่องชั้น สิ่งที่ใช้ ยอดข่าวควันจัดสรรมาใส่ไข่ปอกหนึ่งใบ ยำไว้สำรองไปตัดไปตองกล้วยที่สวยสะอาดอย่าให้แต่ขาดสามการผุดพอง ข้าวสารจัดสรรใส่พานสำรองผ้าแพรลายทองถูกต้องทุกประการเทียนธูปครบถ้วนอย่ามวนพลูจีบยุกยาหาหยิบ มากดิบเจียนฟานขันธรรมน้ำมนต์ทุกคนเตรียมการทุกสิ่งครบครัน ชำนาญทุกคน แว่นสำหรับเวียนเอาเทียนติดก่อน เอามะพร้าวอ่อนไว้ปอนสักผล ช้อนเงินช้อนทองกลวยซองเป็นต้นเป็นสิริมงคลได้ทนทุกประการ อ่ะต่อไป สาวเลครับสาวเลจัดให้ตามคำขอ อ่ะ <laughs> อ่ะแม่นาคอยากเป็นนางฟ้า <laughs> เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สาว โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายขอฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายนี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความฮักให้สดใส ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือที่ว่าอายยากจนคนบ่มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันมีว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวาน
โอบ้านนี่ลำสาวเหลงามเว้ย
ได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญ พร้อมเปล่งสี อ้ายขอฝากฮักน้อง ฝากไมตรี โปรดสงสารปราณี และเห็นใจ อ้ายนี้จากบ้านนา มาหาน้อง หวังประคองความฮักให้สดใส ย้านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ หรือติว่าอ้ายยากจน คนบ่มี อ้ายจะหาเงินทองไปขอแต่ง ค่าดองแพงอ้ายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
โอ้ย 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 อย่าจบเพลงนี่ให้พักก่อนเด้อ พักก่อน เดี๋ยว ตอนนี้แม่นาคกับพ่อนาคก็ไปหายแล้วแกเอ้ย ไม่ได้ดอก ปล่อยนานไม่ได้ดอก เดี๋ยวนาคก็จะหายอีก